เมื่อ คิว อาร์ Code ขึ้นมา อย่าลืมถ่ายรูปหรือแคปหน้าจอแล้วไปทำรายการได้เลยนะครับทุกคน
เมื่อคืนแมทช์ผู้ชายได้ตั้งสามคน ไม่รู้เลยอะว่าจะเอาใครดี
เจ๊ปีกันเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะจริงๆนะ
โหสามคนเลยเหรอเจ๊
อืม
เจ๊สอนผมบ้างได้ไหมอ่ะผมยังไม่เคยแมทใครเลยอ่ะ
เรื่องแบบนี้นะ มันสอนกันไม่ได้หรอก มันต้องใช้ประสบการณ์ แล้วเรื่องบริจาคเลือดล่ะ เป็นไงบ้างเอ่ย
เปลี่ยนเรื่องอะเจ๊
ใกล้เสร็จแล้วเจ๊
เอางี้ไม่ต้องไปคิดมาก ก็แค่ไปลอกการบ้านปีที่แล้ว แล้วก็เอามาทำใหม่ แค่นั้นไม่ซับซ้อน สีธงก็ใช้สีมันแบบฉูดฉาดเตะตาแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเจ๊แต่ผมว่านะ ข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยไอการบริจาคเลือดเนี่ย เราต้องทำให้มันถูกต้องเลยนะ
งั้นเดี๋ยวผมใช้ เอ ไอ ช่วยคิดแล้วก็ออกแบบเลยนะครับ
อืมอ่ะ ตามนั้นแหละ คนที่สี่
ผมจะปัดต่ออีกเจ๊
ยังจะมีอีกเหรอเจ๊
วันนี้เราซ้อมกันได้ดีนะ ถึงจะเถียงกันบ้าง
อืม
รู้ไหม การเห็นไม่ตรงกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ชอบกันนะ
อืมก็อาจจะใช่มั้ง
ในใจก็รู้ว่าเรามันคงไม่มีหวัง ทำได้แค่มองจากตรงนี้ที่ไกลๆ ทั้งทั้งที่รู้ว่าเรามันต่างกันเกินไป บอกตัวเองไม่ให้หวั่นไหวต้องห้ามใจแต่
น้ำหอมอะไรอ่ะ
ทำไมมึงชอบเหรอ
เสียงข้างในใจ
เปล่า
มันเรียกชื่อเธอ
มันแสบจมูกอะ วันหลังไม่ต้องฉีดมานะ
ที่มักจะแกล้งไม่ฟังและไม่สนใจ
ปวดหัว
เสียงในหัวใจบอกว่าคือเธอและไม่ว่านานเท่าไรหรือเราห่าง
สรุปกูไม่ชอบ
ความหมายมันก็ชัดอยู่นะ
กันแค่ไหน
ว่ากูไม่ชอบ
ได้แต่กูฉี่มันทุกวันเลย
มึงก็อยู่ห่างๆไปแล้วกัน
มันก็เรียกร้องแค่เพียงเธอ
ช่วยเปล่า
ไม่เป็นไร
เออ หนุ่มที่เพิ่งแมทช์ไปอ่ะ เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะ แล้วนี่เราได้เจอคนใหม่ๆบ้างปะ พี่ว่าบางที เราอาจจะหาคนที่เข้ากับเราได้มากกว่านี้ไหมอะ
อืม แต่ว่า ผมดีใจนะ ที่เรายังเป็นพี่น้องกันได้อะ
ไลบรารีใหญ่จังเลย หนังสือเยอะแยะ
สมัยก่อนนายไม่มีหนังสือหรอ อ่านหนังสือเมื่อกี้อ่านออกเสียงไง
มี แต่ต้องสั่งจากยุโรป รอหลายเดือนถึงจะมาถึง
เฮ้ยเคสวิชา structural ยากมากเข้าใจปะ
ก็ยากนะ
ง่ายมากเลย บอกเขาว่า beam แบบนี้ต้องใช้ steel reinforcement
Steel reinforcement เหรอ
เฮ้ย ใช่ เคสรู้ได้ไงอ่ะ
อ่านมา อ่านมาเมื่อกี้เลย
แล้วก็ load distribution ต้องคำนวณแบบนี้
Load distribution อะไรนะ
เฮ้ย เก่งอะเรียนมาจากไหนอะ
Stay เอ่อ
Stay อะไร
stress stress เครียดไง เครียดเครียด ยิ่งอ่านยิ่งจำ
ช่วงนี้เคสเครียดมากๆเลยปะ
ไม่ค่อยเครียด ก็ปกติ
บอกพวกเขาเรื่อง cantilever beam design
Cantilever beam เหรอ Cantilever beam อะไรวะ
เฮ้ย เคสพูดกับใครเนี่ย
ไม่ได้พูดกับใครเลย พูดคนเดียว
แต่เมื่อกี้เหมือนพูดกับใครอ่ะ
ไม่มี
บอกความจริงสิ
ก็ไม่รู้จะบอกยังไงไง
บอกอะไร เคสเธอ พูดกับใครอยู่แน่ๆอะ
พูดกับตัวเองพูดกับตัวเองยิ่งพูดกับตัวเองนะยิ่งจำได้สมองมันจำเว้ยมันผ่านหูจริงๆลองทำดู
หรอวะ
เฮ้ยเคสนอนพอปะเนี่ยดูเครียดมากเลยอะ
นอนพอนอนพอปกติปกติปกติเดี๋ยวต้องไปซ้อมธงแล้ว อีกแบบนึง
ว่าไม่วะ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเป็นวันซ้อมวันแรก เพื่อนๆอยู่ข้างบนดาดฟ้าเลยมาครับ เดี๋ยวตามมาดูกันไปะ
ทำไมรับไม่ได้สักทีวะ
ขอบคุณ
คุณนึกว่ามันจะเก่งกว่านี้นะเนี่ย
และนี่คือคู่ซ้อมเจเจน้ำขิง ที่เออดูเหมือนจะมีเรื่องกันอยู่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน
เอ่ม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สอง เอ่ม
พี่โรซี่ครับ ให้ผม ลองช่วยสอนดูไหมครับ อ๋อ ก็
ทำไม่ถูกเลยอะ
มือขวามันต้องไว้ตรงด้ามธงอะครับ
มือขวาไว้ตรงด้ามธง
ใช่ แล้วก็มือซ้ายจับไว้ข้างบน
อ่า อืม
กลับกัน เอ่อ ผมขออนุญาตจับมือได้ได้ไหมครับ
เออ ได้สิเราซ้อมกันนะแดน
ครับ งั้นมือขวาเอาไว้
ทำแบบนี้นะโรซี่ ไม่ยากเลยดูแล้วนะ
โห ทำไมซัมเมอร์ทำเก่งจังอะ
อ่ะ ลองดูใหม่ ข้อมือต้องผ่อนกว่านี้
เราจับอย่างนี้ถูกไหมอะ ยังไงอะไม่ค่อยเข้าใจอะ ตรงเนี้ยมันมันจับยังไงอะ อ๋อ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ เฮ้ยทำได้แล้วอะดูดิ
นี่
เฮ้ยซัมเมอร์ดูดิเราทำได้แล้วขอบคุณนะ
นี่คือไอแดนเพื่อนผมเอง แล้วก็ พี่ซัมเมอร์กับพี่โรซี่ แต่เหมือนว่า สามคนนี้ มันเขาจะยังไงยังไงกันนะ อ้าว และนี่พี่แมรี่
สวัสดีค่ะ แมรี่ค่ะ ก็ทำหน้าที่ดูแลทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผมนะคะ ทุกอย่างผ่านมือเราเอง
นี่ คนนี้เคส
สวัสดีค่ะ เคสค่ะ
ทำอะไร
ทำอะไร ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ให้ทายเอา
เอามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ทำไมต้องเป็นฉันน่ะ
เพราะเธอเนี่ย คือคนเดียว ที่สามารถทำสิ่งที่ฉันทำไม่ได้
สวัสดีครับ พูดเพราะก็เป็นนี่ มึงอะ
ถ้าพี่เขาไม่เล่นด้วย
มึงคุยกับพี่โรซี่แบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่มึงจะจีบพี่เขาติด
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
โลกจะน่าอยู่ต้องมีความสมดุล ปตท.จึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานไปพร้อมกับการลดก๊าซเรือนกระจกให้ทุกคนได้ใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้น ช่วยสร้างอาชีพใหม่ๆไปพร้อมกับการลดคาร์บอน เพื่อให้เรามีความสุข ที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
ทุนอาหารกลางวันของสนจ ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีน้องนิสิตที่ขอรับทุนอาหารกลางวันอยู่ประมาณ สี่ร้อย คน เนื่องในงานปิยมหาราชานุสรณ์จึงอยากจะชวนชวนพี่ๆผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมกันบริจาคให้ทุนอาหารกลางวันมาช่วยกันดูแลน้องๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้คนนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวมุ่งฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อฝันของเรา
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.
เราขยายไปให้ไกลที่มีน้ำมีแสงแดดและลม กักเก็บให้มากที่สุดเพื่ออากาศไม่เป็นใจ พยากรณ์และวางแผนร่วมกับโรงไฟฟ้าหลัก และเสริมความมั่นคงด้วยแบตเตอรี่พลังน้ำ เราเดินหน้าผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาด ที่เหมาะสมกับโลกมั่นคงกับทุกคน เพื่ออนาคตและความสุขของคนไทยกฟผ.ภารกิจแห่งความยั่งยืน
ปิยมหาราชานุสรณ์ปีนี้เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาร่วมกันรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์รัชกาลที่ห้านะคะมาร่วมกันบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์นะคะอาหารกลางวันแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลของสมาคมนิสิตเก่าจุฬาสแกน คิว อาร์ Code การบริจาคเงิน e-donation ช่วยเหลือเด็กของเรานะคะให้เป็นอนาคตของชาติเนี่ยต่อไป